อ่ะสวัสดีครับพบกับเดอะบังแบตเตอรี่นะครับความรู้ดีๆไม่มีที่ไหนมีที่นี่นะครับ แบตตรงนี้นะครับเป็นงานซ่อมรายปีนะครับ มีทั้งได้มีทั้งไม่ได้นะ และสำหรับนะครับผู้ที่ อ่าสนใจ ที่จะซื้อ น้ำยา ที่จะมาใส่ ให้แบตดีนะครับที่เขาโฆษณาว่าดีจริงนะครับ ถ้าดีจริงนะครับแบตที่กองอยู่ตรงนี้นี่ฝั่งนี้นี่นี่นี่ หรือข้างหลัง นะครับ มาเอา หรือเอามาใส่โชว์ให้ดูก็ได้ครับ ถ้าใส่แล้วใช้ได้ เดี๋ยวยกเครื่องพวกนี้ให้เลยครับ แจกฟรีเลย ก็น้ำยาดีอ่ะเครื่องไม่ต้องแล้ว <laughs> ถูกไหม เครื่องก็ไม่ต้องแล้วเดี๋ยวผมจะอุดหนุนเลยแล้วก็ซื้อน้ำยานะมาฟื้นฟู แบตเตอรี่ขายนะครับเครื่องไม่ต้อง เปลืองไฟเนี่ยน้ำยา แค่หยอดไปแบตเตอรี่ใช้ได้โอเคนะครับ ไม่ต้องเหนื่อยด้วย <laughs> แบบนี้ต้อง ต้องต้องใช้วิชาใช้ใช้สมรรถนะทางสมองเป็นอย่างสูงนะครับเพื่อจะวิเคราะห์วิเอ่อใช้ เอ่ออะไรเขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรเขาเรียกว่าสะสมความรู้มาตั้งแต่เริ่มนะครับ ถ้ามีน้ำยาแล้วหยอด โอเคใช้ได้ความรู้คือให้ฟรีเลยไม่เอาเลยเนี่ยให้ไปเลยเนี่ยใครอยากได้มาเอาไปเลยถ้าน้ำยาดี หยอดแล้วฟื้นฟูแบตเตอรี่ใช้ได้นะครับ เอามาหยอดเลย โอเคนะรู้เรื่องนะ <laughs> ก็ มันมีได้ทั้งไม่ได้นะครับ นะครับ มันจะมีได้และไม่ได้ ไม่ได้เพราะอะไร หนึ่งน้ำแห้งนะครับเพราะว่าแบตพวกนี้มันโทรมอยู่แล้วนะครับถึงจะใหม่ก็จริงนะครับแต่ว่ามันก็โทรม อย่างอย่างลูกนี้ มาดูกัน อย่างลูกนี้ ทำไมมันถึงไม่ได้ ทำไมมันถึงทำไม่ได้ มันมองไม่เห็นมืดตึบ แผ่นมันกระเด้งอ่าคือมันต้องมี วิชาความรู้ ไม่งั้นก็ไม่รู้ มันมองไม่เห็นแผ่นมัน แผ่นมันไม่โอเคนะครับ ไม่โอเค มันมีหลายๆอย่างนะบางลูกแผ่นดีนะครับอย่างเนี้ย แผ่นดีแต่ทำไม่ได้เพราะอะไร คนที่ซ่อมคนที่มีความรู้ก็จะรู้อยู่แล้วว่ายี่ห้อไหนทำได้ยี่ห้อไหนไม่ดี ก็ประมาณนี้นะครับ มันไม่มีอะไรมากแค่แค่นี้เอง แค่มา เตือนว่า อะไร ที่มันดีๆ มันไม่ได้ดีอย่างที่คุณคิดนะครับ เขาก็โอ้อวดเป็นเรื่องธรรมดา <coughs> ของจริงจะไม่ค่อยค่อยพูดอะไรมากมายนะครับ ทำงานอย่างเดียวนะครับ ก็มาให้ความรู้นะครับ เพื่อ ไม่ จะได้ลูกค้าจะได้ไม่ต้อง ถูกหลอกนะครับ ถูกหลอก ถูก ถูก ถูกโกง <coughs> ถูก อะไรล่ะ ทุกอย่างเลยกล่อมเกลาหัวสมองไปหมดนะครับ ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่อะไรอะ เริ่มตั้งแต่ ความแบตเติมน้ำกรด อันนั้นก็ทุกวันนี้ก็ยังมีคนทำ แล้วก็มาน้ำยาฟื้นฟู ทุกวันนี้ก็ยังมีคนทำ คนซื้อ <laughs> โอเค รู้เรื่องนะครับ เติมบางแบตเตอรี่ไม่มีอะไรมาก มีแค่นี้ครับ ก็มีได้กับไม่ได้นะครับ ใหม่ๆได้ ใหม่ๆไม่ได้ก็มี สวัสดีครับ